จริงๆ พอพูดถึง storage หรือการเก็บข้อมูลเนี่ย และการเก็บข้อมูลที่ส่งมาจากหลายแหล่งเนี่ย มันมีเทคนิคอะไรไหมครับ ที่ที่เขาจะต้อง transform storage ตัวเนี้ยในในมุมมองที่ที่ที่เรามองเนี่ย เพราะว่าปกติเนี่ย storage มันมีหลายรูปแบบถูกไหมครับ คือจริงๆเนี่ยมันควรจะต้องเป็น cloud storage storage แบบเดิมๆก็มีนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรบ้างอะเทคโนโลยีเก่าๆหรือหรือเป็น
อืม
storage ที่แบบต้องเก็บศูนย์รวมจุดเดียวกัน แต่ถ้าเกิดมันเป็น cloud storage ปุ๊บเนี่ย มันกระจายกันอยู่ได้ มันเป็น software defined storage มันทำได้หลาย copy แล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องเก็บในจุดเดียว อาจจะกระจายเก็บเพื่อทำให้เกิดจุดบอดในจุดเดียว ไม่ไม่ทำให้เกิดจุดบอดได้ อันนี้จากประสบการณ์ของตูมคิดว่า storage ตรงนี้มันจำเป็นที่จะต้องให้เป็นแบบ cloud storage
อืมถ้าเป็นตัวอย่าง Cloud Storage เนี่ยในทางเทคนิคเนี่ยก็อาจจะเรียกอ่าเรียกว่าเป็น Object เขาเรียกว่า Object Storage ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับใครที่เคยใช้
อ่าฮะอ่าฮะ
Cloud เอ่ออย่างอย่าง Public Cloud ของต่างประเทศมาก่อนเนี่ยก็จะมีก็จะคุ้นเคยกันดี
อืมอืม
จนแบบใช้ใช้ใช้กันจนชินแล้ว
อืม
สำหรับสิ่งที่ Object Storage เนี่ยครับ
ตรงนี้คือจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าทางติดล้อเองเนี่ย อาจจะต้องมาดูเรื่องของ storage ให้มันมีการกระจาย แล้วก็คีย์สำคัญเนี่ย storage พวกนี้ควรจะต้องอยู่ในประเทศ
ถูกต้องครับ
ถูกไหม เพราะว่าเป็นข้อมูลกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของ พี ดี พี เอ แล้วเมื่อมันอยู่ในประเทศ มันก็จะมีความรวดเร็วในการคำนวณ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
เพราะว่าเรื่องของละอ่า latency ถูกต้องครับ
latency อ่า latency คือว่าถ้ามันออกมานอกประเทศมันยิ่งช้า แล้วข้อมูลพวกนี้จริงๆมันเป็นข้อมูลของคนไทยนะ
ใช่ครับ
ไม่ควรจะอยู่นอกประเทศ
ถูกต้องครับก็ผมมองว่าข้อมูลเหล่านี้ก็เราเราไม่ควรที่จะเก็บอ่าเอาไว้ยัง service ที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็ควรจะเก็บไว้ในเมืองไทย
อืม ครับ
ก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าถามว่าในมุมมองของผมเนี่ยบริษัทอ่ะควรจะทำเป็นลักษณะของควรจะทำ service พวกนี้เป็น in-house เองด้วยซ้ำ
อืม โอเค
ทำ service พวกนี้เป็น in-house ด้วยซ้ำเพราะนึกภาพถ้าเกิดทำ service พวกนี้เป็น in-house เนี่ยหรือใช้กันภายในเนี่ยพูดง่ายๆคือเหมือนเราดูตั้งแต่ต้นน้ำอ่ะยันปลายน้ำอ่ะคือเราคือเราจะ control ได้ทุกอย่าง
อืม
ไม่ว่าเรื่องของ
แล้วแล้วบังเอิญมันเป็นข้อมูลของลูกค้าทั้งหมดเนี่ย ซึ่งมันมีกฎหมายควบคุมอยู่ การที่จะไปอยู่ที่อื่นเนี่ย หรือไม่ได้อยู่ในตัวเองเนี่ย การควบคุม มันก็เกิดจะเกิดเกิดเกิดความลำบากในการควบคุมขึ้น ถูกไหมฮะ
ซึ่งแน่นอนครับส่วนใหญ่ก็คือในในในต่างประเทศอ่ะที่ผมเคยไปดูวิดีโอมาหรือไปนั่งฟังมาเนี่ยก็จะอย่างเช่นพวกที่เป็นทำบริษัทที่เป็นพวกที่ sensitive เรื่อง Data พวกเนี้ย
อืม
แน่นอนครับช่วงเริ่มต้นเนี่ยเขาอาจจะไปใช้แบบอ่าอ่า service จากคนอื่น
อืม อืม
แต่พอถึงจุดหนึ่งอ่ะมันเป็นจุดที่เขาจะต้องตัดสินใจที่ต้องมาทำ in-house เอง
อืม
คือสร้างเซอร์สร้าง storage service ของพวกเนี้ย
โอเค
ทำด้วยหน่วยงานภายในขององค์กรของเขาเอง
ครับอืม
ครับผม
โอเค